ตอนนี้เราจะพาเดินลงมาดู บรรยากาศโดยรอบของบ้านกร่างนะครับว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับเพื่อนๆ ที่จะมาเที่ยว ที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ตรงนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆแอ่งน้ำ คล้ายๆน้ำตกเล็กๆนะครับ โอ้โห โอ้โห เห็นไหมฮะผีเสื้อเยอะมากไม่รู้จะถ่ายไงสวยมากอ่ะ Amazing มากอ่ะ โอ้โห ตรงนี้เป็นจุดที่ผีเสื้อเยอะเยอะแล้วก็รวมตัวกันแล้วก็ผมว่าสวยมาก นะผีเสื้อที่แก่งกระจานเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์มากนะครับเนี่ย เขาก็ จะมีป้ายบอก ตรงนี้เขาจะรวมตัวกันเยอะมากเลยผีเสื้อตรงนี้ ส่วนข้างหน้าผมเนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆน้ำมันไหลมาตรงนี้ แล้วก็เป็นน้ำตกเล็กๆเสียงน้ำตกเบาๆสามารถเดินผ่านได้ครับตรงนี้ มันน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ รู้สึกว่าอากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามองไปไกลๆด้านนู้นนะก็จะเป็น น้ำตกเบาๆครับ เนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะมีปลาตัวเล็กๆอะไรเงี้ย ก็จะมีปลาตัวเล็กว่ายอยู่แถวนี้นะ ข้างล่างก็ ไม่ลึกนะครับ ส่วนเป็นข้างในนู้นเขาบอกว่า พูดง่ายว่าห้ามไปครับตรงนู้นนะอยู่แค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ตรงนี้ก็อากาศดีพอสมควรนะ ก็บรรยากาศในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็เก็บไปฝากเพื่อนๆที่ติดตาม มิสเตอร์คุงนะฮะ พาเที่ยว ก็เดี๋ยวบรรยากาศต่อไปเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูต่อเนื่องเลยนะครับ